สวัสดีจ้า วันนี้พี่นงพาเพื่อนๆมา ทาน ข้าวขาหมูร้านเจ๊สวยเนาะ อ่าตั้งอยู่ที่ ในตลาดทับกฤชเนาะอยู่ตรงข้ามเซเว่นจ้ะ ถนนทางไปชุมแสงนะคะ ข้าวขาหมู ใครมาทันก็ทันนะคะ ใครมาไม่ทัน อ่าบ่ายโมงเที่ยงเขาก็หมดแล้วนะคะเนี่ย ขาหมู วันนี้พี่นงมาแวะกินสักหน่อยหนึ่งเนาะขาหมูเจ๊สวย วันก่อนมานวดเขาเนาะ เขาก็เลย เขาบอกว่า ถ้าอยากกินก็มากินก่อนที่จะไปนวด วันนี้พี่นงก็เลยแวะมานะ เดี๋ยวถ้านวดเสร็จแล้ว มากินก็หมดแล้วเนาะ เขาก็หมดแล้วก็เลย วันนี้ก็เลยมาแวะจ้ะ วันนี้เจ๊เจ๊สวยสวยมากเลยจ้ะนี่เฮียค่ะอาเฮีย <laughs> อาเฮียบอกว่าวันนี้ให้ ไก่กรอบหมูกรอบหมอด้วย หมอจะได้อิ่มๆว่างั้น โอเค เดี๋ยวพอไปนวดลูกค้าอีกคนนึงเดี๋ยวย้อนมา นวดเจ๊สวยหลังจากที่เขา ขายกับข้าวเสร็จเนาะเดี๋ยวพี่นงย้อนมา นวดเขา ขาหมูก็อร่อย มีพริก มีกระเทียมแอมด้วยจ้ะ เด็ดสุดคือ
เดี๋ยวแกงไปให้ก็ตรงนี้แป๊บนะ
น้ำ น้ำซุปจ้ะ น้ำซุปก็เด็ดจ้า น้ำซุปก็เด็ดมากเลย นี่จ้ะ มาทานด้วยกันเลย ลงมือทานเลยค่ะ ยั่วๆอร่อยมาก อร่อยสมคำล่ำลือ ครบเครื่องมากเลย ข้าวขาหมู ไม่แพงนะคะเพื่อนๆ หมูตอนนี้ก็ อ่า ข้าวจานละห้าสิบบาทนะเพื่อนๆมาทานด้วยกันเนาะ สูตรเด็ดคือ น้ำชาจ้า ทานแล้วตาแจ้งตลอดวัน ชื่นใจนะ น้ำชามีให้ ดื่มฟรีเลย เฮียเขาต้มน้ำชาให้ดื่ม ฟรีๆเลยจ้า ตามดื่มตามกำลังเลย ใครมีกำลังดื่ม ก็ดื่มไปเลยค่ะ มาทานข้าวเนาะ เดี๋ยวพี่นงจะได้รีบออกไปนวดจ้ะ ทานข้าวกันเลย วันนี้จัดหนักจัดเต็ม <laughs> จัดหนักจัดเต็มยั่วๆเลย อืม อร่อยอร่อย เข้าท่าอยู่เด้อ เข้าท่าอยู่ อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ ข้าวไก่ กรอบหมูกรอบนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกัน วันนี้คนก็เต็มร้านนะ คนก็เต็มร้าน คนก็เต็มร้านเลย นี่ นี่น้ำจิ้มสูตรเด็ด น้ำจิ้มก็สูตรเด็ดจ้ะ น้ำจิ้มก็เด็ด น้ำชาก็เด็ด น้ำซุปก็เด็ด <laughs> อย่าลืมนะคะ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะ กัดพริกขี้หนูไปด้วยจี๊ดเลยจ้ะ อร่อยมาก ข้าวขาหมูทับกฤช ทางไปสุมแสงอยู่ติดถนนรถไฟนะ